สวัสดีครับอยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาไล่ตูดเสียบอยดูนะครับว่าเขาจะหนีเราไหม ใครจะหนีไม่พ้นหรอกครับ ว่ายักษ์มันจะวิ่งเร็วกว่านะครับ รอบเครื่องพันห้าเท่ากันแต่ว่ายักษ์วิ่งเร็วกว่า นี่ก็ใส่หินมาเท่ากันนะครับ แต่ของผมก็ไม่เท่าหรอกของผมมันเก้าตัน เก้าตันห้านะครับ แต่รถเสียบอยใส่แค่ เก้าตันสอง ของผมในวิ่งแบบสบายๆเลยครับตอนนี้ รอบเครื่องอยู่ที่พันสองครับ โอ้เสียบอยลั่นอีกแล้วครับลั่นอีกแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว โอ้เสียงไหม ดีแต่ว่ามันไม่ดังแรงนะครับ มันแปรดก็จริงอยู่แต่ว่าไม่แรง เออกังวานครับ แบบนี้นี่ถ้าจะแซงนี่โอ้โหเหยียบใส่เลยแล้ว เพราะว่ารถเขาไม่แรงนะครับแต่เราแซงไม่ได้ครับ ถ้าจะแซงต้องให้เสียบอยจอดก่อนครับผมถึงจะแซงได้ จรวดทางเรียบได้คันนี้ โอ้ อ่า ลั่นป่าครับ เริ่มจะขึ้นเนินแล้วครับ เสียบอยเริ่มหมดแรงแล้ว นี่ผมวิ่งตามเกียร์ห้านะครับรอบเครื่องอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ ร้อยเกียร์หกกับเกียร์ห้า ก็โรบอคอปก็มาแล้วครับใส่หินมาแล้วครับอยู่ข้างหลังครับ หนีไปหนีไปหนีได้หนีเลย หมดแล้วครับ หมดแล้วหมดแล้วเสียงหายแล้ว อ๋อเอาไหมเอาไหม ตรงนี้มันก็มันไม่ชันมากนะครับเนินนี้ รู้ว่าเสียบอยจะหนีไปถึงไหนครับ ถ้าเราทำท่าจะแซงนี่เขาจะแบบขับกลางเลนเลยนะครับ โค้งครับ ดูแต่อื่นไปตรงได้แล้วเหยียบหอใหญ่เนาะ เกียร์ห้าเกียร์หกครับ ควันออกตูดแล้ว เออ ถ้าเจ้ายักษ์เสียงดังขนาดนี้ล่ะหืมกระเด้อ ทางตรงนี้เขาทำใหม่นะครับเขาขยายเป็นจะทำเป็นสี่เลนหรือเปล่าหรือว่าไหลทางอะไร โอ้ ไฟละตื้นเบิดไป เริ่มรถเริ่มลอยครับ มันเริ่มไม่มีเสียงครับ ถ้าเมื่อกี้นี่รถจะนับ เอาอะหนีวะหนีให้พ้นวะ โอ้ไม่ใจอ่ะ แซงสบอแซงสบอฮะฮะแซงสบอ ไปแม่ มีการเปิดไฟใส่อีกโอ้ ไม่รู้จะถึงวัดหรือเปล่านะครับน้ำมันเนี่ย เหยียบไล่เสียบอยเนี่ย เสียงเริ่มมาแล้วครับ เริ่มเข้าหมู่บ้านแล้ว นี่ถ้าดับกลางทางทำยังไงครับถ้าผมเติมน้ำมันมาแค่ห้าร้อยนะครับ ของผมนี่วิ่งเต็มเต็มเลนเลยนะครับเนี่ย ของเสียบอยยังหลวมๆนะครับของผมเต็มเลย โอ้โอ้ โอ้รถใครอ่ะน้องแคทบอก เออ น้องแคทครับ เอาหินครับเอาหิน โอ้เมื่อกี้หูเกือบแตกไหมครับ โอ้ยคุณยายก็ได้ เจ้ากับวันนี้ข่อยเลยเนาะ เดี๋ยวเสียบอยจะเตลิดทางเข้าไหมเนี่ย น่าจะไม่เตลิดนะจำได้อยู่เนาะ อ้าวอย่าบอกนะว่าเตลิด ไม่เอานะ อ๋อ ไม่เตลิดครับ โอ้สาวแคทมาจากไหนเจ้าเมื่อกี้เนี่ย ใส่ไปเอาหินอยู่โรงโม่นั่นแหละครับ <laughs> โอ้ เห็นแต่ท่อดังกันเนาะ เหยียบใส่เหยียบใส่เลยเนาะท่อดังเลยเนาะ อยากได้ท่อดังแบบนี้เด้ เออเออเออ สุดเสียงครับ อ้าวอ้าวเสียงหายแล้วครับ อันนี้ก็ขึ้นเนินเหมือนกันนะครับ เดินเกียร์แล้วครับ เหมือนหนักอ่ะ เจ้ายักษ์นี่แรงเหลือๆเลยครับนี่ แบบลากลูกสบายเลยครับ เออ มักแต่เสียงนี่ล่ะคอยนี่ไหม <laughs> เขาต้องใช้เกียร์ห้านะครับ เจ้ายักษ์ไม่ได้ใช้เกียร์ห้าครับวิ่งขึ้นเกียร์หกเลยครับ ตอนนี้รู้สึกว่ารถจะเอียงข้างหนึ่งนะครับ เจ้ายักษ์เอียงข้างซ้ายครับไม่ข้างขวา ข้างคนขับอ่ะ นี่ก็เป็นทางลัดเลาะ ไปตามหมู่บ้านนะครับ เราไม่ได้วิ่งเส้นหลักนะครับ เส้นหลักวันนี้น่าจะมีตำรวจตั้งด่านนะครับ ก็เลยไม่อยากไป เขาไปเจอเขาคุยถูกคอเดี๋ยวเขาเรียกคุย เลยไม่อยากไปคุยกับเขาหรอก นี่ก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปถึงนู่นจะให้เสียบอยเทก่อนนะครับ แล้วผมจะเทเป็นคันสุดท้ายครับ เพื่อที่จะ เสร็จงานเก็บงานนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับผม หมู่บ้านนะ เสียบอย